มนุษย์เฝ้ามองท้องฟ้ามาหลายชั่วอายุคน เพราะอยากจะทราบความจริงเกี่ยวกับอวกาศและก็จักรวาล โดยเฉพาะหลุมดำ Black Hole หลุมดำคือเทหวัตถุในเอกภพที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมากๆ ไม่มีอะไรเลยที่จะสามารถหลุดหนีออกได้จากบริเวณนี้ แม้กระทั่งแสงซึ่งเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก ก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากหลุมดำได้ เพราะฉะนั้น ลองคิดดูสิครับว่า หลุมดำไม่สามารถที่จะส่องด้วยกล้องโทรทัศน์ได้เลย จะต้องใช้กล้องโทรทัศน์แบบวิทยุเท่านั้น ที่มีขนาดใหญ่มากๆ จากหลายๆจุดทั่วโลก